นากาโน่เคนทาบุงคะเคียวเซโซดันเซ็นเตอร์ได้ดำเนินการและให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆ เพื่อปกป้องชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนในจังหวัดทุกท่าน จากผลกระทบของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ คุณมีปัญหาด้านชีวิตความเป็นอยู่ แต่ไม่รู้จะไปปรึกษากับใครบ้างไหมคะ คุณเดือดร้อนเพราะไม่มีงานทำ แต่ไม่รู้จะไปปรึกษากับใครบ้างไหมคะ คุณมีปัญหาเรื่องลูกและเรื่องโรงเรียน แต่ไม่รู้จะไปปรึกษากับใครบ้างไหมคะ คุณอยากรู้เรื่องการให้ความช่วยเหลือแก่บริษัท แต่ไม่รู้จะไปปรึกษากับใครบ้างไหมคะ นากาโน่เคนทาบุงคะเคียวเซโซดันเซ็นเตอร์ได้ดำเนินการและให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆ เพื่อปกป้องชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนในจังหวัดทุกท่าน จากผลกระทบของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ กรุณาปรึกษาที่นากาโน่เคนทาบุงคะเคียวเซโซดันเซ็นเตอร์ก่อน 026 219 3068 วันธรรมดายกเว้นวันพุธ สัปดาห์ที่ 1 และ 3 ของเดือน วันเสาร์สัปดาห์ที่ 1 และ 3 ของเดือน เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ให้บริการ 15 ภาษา